ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มีในส่วนของรถหน่วยงานเข้าใหม่อีก1คันนะครับคือคันนี้เลยพี่ 1.5 ตัวมิดรถปี 20 ครับเลขไมล์ 80,000 นะครับออปชั่นครบๆผมแนะนำคันนี้นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เสนอขายนะครับอยู่ที่ 379,000 เอง นะครับเลขไมล์ 80,000 ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะกล้องถอยชัดนะครับกล้องถอยมีให้ของแท้ด้วยนะครับและที่สำคัญด้านในนะได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าเนาะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงครับรอบคันอย่าไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีนะครับวันนี้ก็มีในส่วนของรถหน่วยงานเข้าใหม่1คันนะครับนั่นคือคันนี้เลยนะครับป้ายทะเบียน5634นะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับ 1.5 ตัวมิดด้วย นะครับเครื่องยนต์ 1.5 108 แรงม้านะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าแน่นอนนะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพผมมีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับทั่วประเทศ ใครอยากได้คันนี้สามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับไฟด้านหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ Daytime LED ไฟตัดหมอกครบจบ นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่าเนาะในส่วนของไฟด้านหน้านะครับลงดำผมไปดูก่อนนี่ครับลงดำแบบนี้เลย นะครับไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime LED แล้วเรียบร้อยนะครับตัวเก็บระหว่างกันชนครับไม่มี R นี่ครับนั่นตัวเก็บระหว่างกันชนไม่มี R รถคัดเกรดนะครับไมล์ 80,000 ใครไวกว่าได้ก่อนรถปี 20 ด้วยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก 7,000 กว่าบาท นะครับคุ้มค่านะผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนพี่นะครับสามเหลี่ยมฝากระโปรงถือว่าคมนะครับเก็บระหว่างกันชนนะสวยทั้งสองฝั่ง คันนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยพี่ นี่ครับล้อแม็กอลอยจากโรงงาน นะครับยางผมจะเช็คให้นะครับ ยางอาจจะสกปรกนิดนึงนะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยางปี 2024 ด้วย โอ้โหพี่นะสวยๆยางปีใหม่ คันนี้ เสนอขายที่ 379,000 นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า ฝุ่นอาจจะเยอะหน่อยเข้ามาจริงๆพี่ดูฝุ่นก่อน นี่ครับฝุ่นนะฝุ่นยังเยอะเลยนะครับกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อยทั้ง4ประตูนะครับกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าออปชั่นครบๆนะครับคันนี้ใครได้ไปยังไงคุ้มค่านะและที่สำคัญครับในส่วนของด้านหลังเนาะมีในส่วนของกล้องถอยนะครับ กล้องถอยมีมาให้เนาะคันนี้ก็ถือว่าสวยใครได้ไปยังไงคุ้มค่า นะครับโคมไฟไม่มีแตกหักนะครับกันชนอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยครับมือจับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า เนาะคันนี้ผมขออนุญาตเปิดในส่วนของฝาท้ายด้านหลังให้ดู นะครับ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังให้ดู นะครับมา นี่เลยนะ ในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับมีในส่วนของ เนี่ย นะครับเขาเรียกอะไรนะถาดรองนะครับมีมาให้นะครับล้ออะไหล่มีมาให้ นะชุดในส่วนของอุปกรณ์คู่มือนะครับมีมาให้คันนี้มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัวขายึดนะครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวหัวน็อตสวยๆนะครับตัวท่อเฟกเก็บสายไฟต่างๆอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะครับคันนี้ผมว่าคุ้ม นะครับใครได้ไปยังไงคุ้มค่า และที่สำคัญในส่วนของตัวหัวน็อตนะครับสวยทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว คันนี้คัดเกรด นะครับนะคันนี้คัดเกรดใครได้ไปคุ้มค่าผมให้ดูก่อน นี่ครับด้านในได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อย นะครับสีรถโกแบบนี้เลย นะครับนะสีรถโก ตรงนี้ลูกค้าดูแลรักษาดีมาก นะครับ ถือว่าคุ้มนะผมให้ดูก่อนอีกฝั่งหนึ่ง นะครับนี่เลยนะ ผมมา multifunction นะครับ เบาะสีสวย นี่เลยนะครับถังดับเพลิงอยู่ด้านล่างนะครับมีให้เวลาเกิดอุบัติเหตุนะสามารถเอามาใช้งานได้นะครับปกติเลยเนาะดึงจากด้านหลังได้นะครับตัวนี้ นะครับ ช่องด้านหลังมีที่ดึงให้ ออปชั่นครบมากพี่ ใครได้ไปนะคุ้มค่าผมขออนุญาตเข้าด้านใน นี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะครับเลขไมล์แสดงอยู่ที่ 88,000 เอง นะครับรถคัดเกรดให้แล้วเรียบร้อยนะครับหน้าจอนะสวยๆ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับผมให้ดูก่อนนะครับ iPod นะครับ AUX นะครับบลูทูธนะครับครบจบ หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้ นะครับน่าถือว่าสวยนะครับแดชบอร์ดถือว่าโอเค นี่เลยนะ พี่ แจ่มไหม ผมว่าแจ่มนะบานพับครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อม 379,000 ผมว่าคุ้ม นะครับเอาไปใช้งานกันนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาทเอง ในเครื่อง 1.5 ด้วยนะ service เครื่องโตโยต้าอึดถึกทนแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปนะครับ ครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับมาแล้วเรียบร้อยนะพี่นะครับตัว Dual VVT-i นะตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและที่สำคัญในส่วนของตัว แบตเตอรี่นะครับเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้เสียงเครื่องยนต์นิ่งๆแน่นๆแบบนี้ นะครับแล้วก็หัวน็อตนี่สวยอยู่แล้วพี่ ฝากระโปรงไม่เคยถอด นะครับสวยทั้งสองฝั่ง นี่เลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่านะสำหรับคันนี้ นะครับอันนี้คือรถเข้าใหม่ที่ยังไม่ทำการล้างนะครับแต่ผมอยากให้เห็นสภาพแรกเข้ากันว่ารถมันไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะครับผมขอย้ำอีกทีเนาะนี่คือ Vios นะครับ 1.5 ตัวมิดปี 2020 นะครับเลขไมล์ 88,000 ราคา 379,000 นะรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับใครอยากได้ไปใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับท้ายนี้ครับหน้าก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ